สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ประสบภัยทางน้ำและจมน้ำเป็นจำนวนมาก ในสถานการณ์เช่นนั้น เราจะช่วยชีวิตผู้จมน้ำในเบื้องต้นได้อย่างไร ไปชมกันครับ
ผู้ช่วยเหลือจะต้องมั่นใจว่าตัวเองสามารถเอาเขาขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัยทั้งผู้ช่วยเองแล้วก็ผู้จมน้ำเองนะครับ สาเหตุที่ผู้ป่วยเสียชีวิตจากการจมน้ำสาเหตุหลักคือการขาดออกซิเจนครับไม่มีออกซิเจนไปเลี้ยงในร่างกายโอกาสที่เราจะช่วยเหลือเขาได้คือเขาจะต้องขาดออกซิเจนในเวลาไม่นานเราพบว่าเขาตัวยังอ่อนอยู่ไม่เย็นมากยังอุ่นอยู่แสดงว่าเขาจมน้ำไม่นานคนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสสามารถช่วยฟื้นคืนชีพช่วยช่วยชีวิตเขาได้จากการที่เขาจมน้ำไม่นานเมื่อเราสามารถช่วยเขาขึ้นมาจากน้ำหรือว่าเราเข้าถึงตัวเขาได้เร็วที่สุดพอช่วยเขาขึ้นมาได้ต้องมีคนไปตามระบบการแพทย์ฉุกเฉินเช่นรถพยาบาลหรือผู้มีความรู้ความสามารถทางการแพทย์เนี่ยมาช่วยเหลือเพราะว่าช่วยตรงนี้อาจจะยังไม่รอดอาจเขาอาจจะต้องได้รับยาหรือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อทำให้เขามีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นโดยหลักการแล้วเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งก็คือปลุกแน่ใจว่าเขาหมดสติอย่าลังเลครับช่วยเป่าปากทันทีถ้าเป็นไปได้ก็เป่าปากตั้งแต่อยู่ในน้ำและพอขึ้นมาสู่บนบกในสถานที่ปลอดภัยแล้วก็ทำควรจะเป่าปากสลับกับการกดหน้าอกไปเรื่อยๆจนกว่าคนไข้จะถึงมือแพทย์หรือถึงมือบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญวิธีเป่าปากนะครับแล้วก็ต้องเปิดทางเดินหายใจให้โล่งด้วยการแหงนศีรษะเชยคางบีบจมูกแล้วก็ประกบปาก แล้วก็เป่า เป่าจนเห็นทรวงอกขยับ นะครับสองครั้งครั้งละหนึ่งวินาทีแล้วถ้าเป็นไปได้เราเป่าปากสลับก็สามสิบต่อสองกดสามสิบเป่าสองครั้ง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงมือแพทย์หรือว่าทีมรักษาพยาบาล
ก็ได้ทราบวิธีการช่วยเหลือในแต่ละขั้นตอนกันไปแล้วนะครับ และถ้าคุณผู้ชมต้องการรายละเอียดการช่วยชีวิตในสถานการณ์อื่น สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ ในช่วงท้ายมีวิธีการป้องกันการจมน้ำมาฝาก เพื่อเป็นการไม่ประมาทครับ
อย่าให้จมน้ำจะเป็นวิธีการป้องกันที่สุด กลุ่มเสี่ยงที่สุดคือเด็กอายุไม่มากเพราะว่าเขาไม่เข้าใจอยากเล่นน้ำพอจมปุ๊บใช้เวลาสั้นๆเขาก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้มัน อย่าให้เด็กคลาดสายตานะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในบริเวณที่มีการเสี่ยงต่อจมน้ำการมีเสื้อชูชีพการมีห่วงยางเป็นเรื่องสำคัญ จะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำ